เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าอีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สำนักวิปัสสนาวังสันติบรรพต หรือเรียกว่าวังเนียง ชาวบ้านก็เรียกอย่างนี้ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนก็จะได้ไปกราบหลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อก็ชื่อว่า หลวงพ่อเอี้ยนนะครับ หรือที่นี่จะเรียกท่านว่าตาหลวง หลวงพ่ออยู่รูปเดียวครับ ส่วนใหญ่มาเห็นก็พระก็หลวงพ่อรูปเดียวเป็นหลัก แล้วก็มีรูปอื่นๆบ้างในช่วงเข้าพรรษา แต่ก็จะหมุนเวียนออกไป สุดท้ายก็รูปเดียวครับ หลวงพ่อองค์นี้นะครับ อยู่ที่นี่มากว่า สามสิบแปด ปี ท่านจะแบบเงียบๆ แล้วก็บนวัดเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครขึ้นมาเท่าไหร่ ผมเพิ่งมาทราบว่าคนพัทลุงกลัวหลวงพ่อมาก เพราะหลวงพ่อดุ รู้แค่นี้ ผมได้พบหลวงพ่อเอี้ยนโดยบังเอิญ หลวงพ่อจะเป็นพระ ที่มีอายุสูงอายุ แล้วก็ถือไม้เท้า มีหมา ที่ไปไหนไปกันนะครับ ก็เดินตามหลวงพ่อไปครับ เดินช้าๆไปเรื่อยๆ อยู่บนเขา นะครับ แล้วก็ ห่มเขาเรียกว่าห่มครองจีวรแบบสบายๆแบบพาดนะพาดบ่า วันหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์นวลจันทร์ให้ไปรับใช้หลวงพ่อ หลวงพ่อเงียบตลอด ไปถึงที่กุฏิหลวงพ่อครับทำความสะอาดกุฏิคืนนั้นเนี่ยผมก็กางมุ้งปูที่นอนจัดหมอนให้หลวงพ่อระหว่างที่นอนก็นวดให้หลวงพ่อด้วยเหมือนผ่อนคลายให้กับครูบาอาจารย์หลวงพ่อไม่ได้พูดกับผมเลยนะ จนวันที่ผมจะลากลับ กราบลาหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่า พ่อหนุ่มหลวงพ่อเรียกผมพ่อหนุ่ม ในชีวิตเนี่ย มีคนปูที่นอนให้หลวงพ่อ สองคน คนหนึ่งคือแม่ของหลวงพ่อ อีกคนหนึ่งก็คือเธอ ผมเล่าถึงตรงนี้ผมยังยังรู้สึกเสียงถึงหลวงพ่อแววตาของหลวงพ่อซึ่งเป็นคนใต้เวลาท่านพูดแล้วมองทะลุแว่นของท่านออกมาเนี่ย มันจริงอะครับ มันจริง ผมขนลุกตอนนี้ที่พูดอยู่เนี่ยผมก็ยังรู้สึกถึงความรู้สึกตรงนั้นอยู่ ผมก็ก้มลงกราบหลวงพ่อ แล้วผมก็แยกจากท่าน จนกระทั่ง ล่วงเลยมาถึงหลายเดือน เป็นช่วงเข้าพรรษา มีจดหมายมาถึงผม เป็นลายมือหนังสือตัวใหญ่ๆก็คือลายมือของหลวงพ่อเอี้ยนที่เขียนมาถึงผมเนี่ยผมอ่านไม่จบนะครับ มาร้องไห้ก่อน ข้อความแรกที่ผมได้รับในจดหมายท่านบอกว่า พ่อหนุ่ม เธอจงพยายามดูจิตที่ว่างจากตัวตน เธอจงรักษาจิตว่างที่หลวงพ่อชี้แนะ และพร่ำสอนไว้ให้ดีนะ เธอรักหลวงพ่อ หลวงพ่อรู้ ตรงนี้แหละครับที่ผมร้องไห้ แต่ถ้าเธอรักษาจิตว่างให้มาก อยู่กับมันให้มาก ภาวนาเอาไว้ให้มาก จนเธอเห็นจิตว่างด้วยปัญญาอันแท้จริงแล้ว เมื่อนั้นเธอจะได้อยู่กับหลวงพ่อตลอดกาล ในท้ายจดหมายนี้เขียนว่าสุดท้าย ลูกอย่าลืมเวลาไหนที่ลูกมีความทุกข์ ลูกจงล้วงจดหมายนี้ออกมา แล้วเอามาอ่าน เพราะจดหมายนี้เป็นยาวิเศษสำหรับลูกและจะรักษาสมานแผลให้ลูกได้ในทันทีทันใด ที่ลูกเอาจิตใจตัวนั้นคืนให้เจ้าของเดิมคือธรรมชาติ จงมีสติ อย่าเข้าไปยึดถือเป็นอันขาด แล้วลูกก็จะได้อยู่กับหลวงพ่อตลอดนิรันดร รักลูก จากหลวงพ่อ หลวงพ่อกำลังบอกให้ผมดูจิตที่ว่างจากตัวตน อะไรคือจิต อะไรคือความว่าง แล้วมันอยู่ที่ไหน ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จะตอบยังไง แต่ผมรู้แค่ว่าหลวงพ่อจะพยายามบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีค่าสำหรับผม วันนี้ได้รู้ว่ามันคืออะไร อนัตตาความไม่มีตัวตน ไม่ใช่กู ไม่ใช่เรา และทุกสรรพสิ่งนั้นเป็นสุญญตาก็คือความว่าง ชอบสอนผมในภาษาคำพูดที่แปลกๆ เช่นบอกว่าเธอต้องนั่งสมาธิบ้างนะ ถ้าเธอไม่นั่งสมาธิเนี่ยแบตเตอรี่ของเธอจะแตก ผมก็ไม่เข้าใจแบตเตอรี่อะไรแตก คือไม่มีที่เก็บแบตเตอรี่ ใช้อย่างเดียวฟุ้งซ่านอย่างเดียว เนี่ยผมเรียนรู้จากท่านในแบบนี้ หลวงพ่อกำลังจะบอกผมทุกเช้าค่ำว่า ลูก อะไรก็ตามที่มันมาแตะต้องในหัวใจของลูก มันไม่ใช่เรานะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่กูนะ มันไม่มีกูนะ เมื่อไหร่ที่ลูกตัดเยื่อใยของมันได้ ก็คือความไม่ยินดียินร้าย จงละความพอใจและไม่พอใจออกเสียได้ในสิ่งนั้น
ที่วัดนี้ส่วนมากเราจะ ให้เด่น ในสวนเซน เซนแปลว่าทยานะ หรือว่าฌาน ฌาน ฌานแปลว่าเพ่ง ญาณแปลว่ารู้ ทีนี้อย่างตัวนี้ ตัวนี้ คือสุญญตาสุญญตาก็แปลว่ารู้จิตที่รู้ คือจิตที่เต็มด้วยสติปัญญา ฉะนั้นคนคนหนึ่ง จะมีจิตโง่กับจิตปัญญาแต่ส่วนมากจะมีจิตโง่มากกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกในการปฏิบัติมันก็โง่ไป ไปเป็นประจำว่ากันอย่างนั้น ตัวนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นจิตดำจิตดำพอเราปล่อยจิตนี้ทิ้งไปไม่ใช่เป็นตัวตนไม่ใช่เป็นของตน
อ๋อ
จิตมันเลยกลายเป็นธรรมชาติเมื่อกลายเป็นธรรมชาติก็เป็นสติปัญญาขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเมื่อฝึกจิตได้ว่างจากตัวตนนี่เขาเรียกว่าจิตว่าง
อ๋อ
จิตว่างเนี่ยพอจิตว่างจากตัวตน อายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะแล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์วิญญาณความรู้สึกทางตาหูทางจมูกลิ้นกายใจ ผัสสะการกระทบเวทนาความพอใจไม่พอใจหรือว่าเฉยเฉย คือเมื่อจิตมันว่างทุกอย่างสิ่งเหล่านี้ว่างหมด พอว่างหมดโลกนี้ก็ว่างจักรวาลนี้ก็ว่างมันจะว่างหมด ที่สถานที่ตรงนี้คือสุญญตาวิหาร อยู่ข้างหน้าหลวงพ่อ แล้วก็มีสวนเซน อยู่หน้าวิหาร เราจะเห็นว่าวัดนี้ทำไมมีแต่ก้อนหินกลมๆทั้งนั้นเลย ไม่มีหินเหลี่ยมเราไม่ต้องการเหลี่ยมเพราะคนเนี่ยเหลี่ยมมันมาก ทีนี้เราก็ต้องการกลมๆทีนี้กลมๆอยู่บนสุด ตรงกลางสามเหลี่ยม ข้างล่างจุดที่เป็นพื้นฐานสี่เหลี่ยม ทีนี้ก็จะมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา สี่เหลี่ยมหมายถึงว่าผู้ผู้ปฏิบัติธรรมนี่ ทางเดียวเท่านั้นทางเดินไม่มีอย่างอื่นไม่ต้องวอกแวก อริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิมีความเห็นอันถูกต้องสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ท่านจะต้องไปสวดทุกวัน แล้วก็พิจารณา เมื่อพิจารณาแล้วปฏิบัติด้วย ปฏิบัติด้วยการภาวนาปฏิบัติด้วยการ พิจารณา จนแปดข้อนี่เหมือนกับเชือกแปดเกลียว เอามาฟันแล้วก็เป็นเชือกเส้นเดียวกัน พอเป็นเชือกเส้นเดียวกันนี่ก็เรียกว่ามัคคะสมังคีก็คือกลมเกลียวกันแล้ว พอเชือกนั้นกลมเกลียวกันแล้วเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว มรรคมีองค์แปด เป็นหนึ่งเดียวแล้ว เราก็จะเห็น อริยสัจสี่ กลมๆนี่นะกลมๆนี้สุญญตาในจิตของพระพุทธเจ้าก็มีสุญญตาในจิตของพระอรหันต์โกณตัญญาวัปปะปฏิยมหานามะอัตชินี่ขาวหมดเพราะฉะนั้นจิตของท่านนี่คือ ของพระอรหันต์มีจิตขาวอย่างนี้ เราเห็นง่ายๆทีนี้ถ้าของคนธรรมดามันดำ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 จนเหลือดำจนบอกไม่ถูกว่าดำประเภทไหน
ธรรมะของหลวงพ่อจะมาจากหลวงพ่อพุทธทาสโดยตรง เนื่องจากว่าหลวงพ่อเนี่ย จะบอกว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิก็ไม่ผิด สมัยนี้ได้บวชง่ายนะ สิบห้าวันสามสิบวันสมัยก่อนกว่าจะได้บวชหลวงพ่อต้องอยู่กับหลวงพ่อพุทธทาสสิบปีนะครับ เป็นผ้าขาวผ้าขาวคือนุ่งขาวนุ่งขาวห่มขาว กับเพื่อนอีกสามคน สุดท้ายได้บวชคนเดียว หลวงพ่อบวชแล้วหลวงพ่อก็คุมงานในโรงมหรสพทางวิญญาณที่สวนโมก หลวงพ่อนี่แหละครับเป็นคนบรรยาย ภาพต่างๆที่อยู่บนฝาผนัง หลวงพ่อนี่แหละครับคือเป็นคนที่คุมก่อสร้างจนมันเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมา
สิ่งที่สมมติในโลกนี้มันมายาโลกนี้มันมีแต่มายา สิ่งไหนที่เกิดดับสิ่งนั้นเรียกว่ามายา มายาทางนั้นมายาคือไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นไอ้ ไอ้ตัวกูก็มายามันเกิดดับไอ้ของกูก็มายาเกิดดับไอ้โลกนี้ก็เกิดดับจักรวาลก็เกิดดับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เกิดดับทั้งกูไม่เอาอะไรเลยเว้ยทั้งหมดนี่เลิกกันเลิกกันพอรู้ทันแล้ว นี่ก็รูปท่านอาจารย์พุทธทาสทุกคนที่เข้าหาธรรมะก็รู้จักกันดีพุทธทาสจักไม่ตายพุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีตายแม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียงนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลามันมีแต่เปลี่ยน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  พุทธทาสคงอยู่ไปไม่
พุทธทาสคง อยู่ไปไม่มีตายถึงดีร้ายก็จะอยู่คู่ศาสนา สมกับมอบกายใจรับใช้มาตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลยพุทธทาสยังอยู่ไปไม่มีตายรู้อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉยด้วยธรรมโคตตามที่วางไว้อย่างเคยโอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหม อะไรตาย
รู้สึกจะสามเดือน ฝังไว้ในทรายสามเดือนแล้วก็ทำพิธีฌาปนกิจ ทีนี้ที่วางศพก็ที่หินโค้งนั่นแหละ ไปหามใช่ไหมลงมือที่จะหามหลวงพ่อเอ้ย เรา ยืนอยู่ทำไมเราก็ลูกศิษย์คนหนึ่งไม่ต้องกลัวขึ้นปึ๊บขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยเหยียบขึ้นไปเดี๋ยวไปย่างเข้าไปสามก้าวเลยไปจับ หีบศพ ก็จับหีบศพเท้าเนี่ยเท้าขวานี่ พอเหยียบก็สองสามนิ้วเพราะว่านี่แค่นี้เท้าชามข้าว น้ำเหลือง ไขมันเนี่ยจะปนกัน พอเฮ้ยอะไรลื่นลื่นโอ้ นี่ของท่านอาจารย์นี่ของท่านอาจารย์ก็เลยหันไปข้างหลัง หันข้างหลังบอกพระที่ไปด้วยกันนี่คุณไปหาผ้ามาสักผืนไปเอาผ้าสีเหลืองนะทีนี้เขาเอามาใส่ ใส่โกศทองเหลืองไว้ นี่ของท่านอาจารย์พุทธทาส ทีนี้ก็ทำแล้วเอามาใส่ หลวงพ่อก็คิดเฮ้ยเราก็ต้องตายเหมือนกันนี่วะ ต้องตายเหมือนกันแล้วทำไมไม่ทำทำดีกว่าอยู่ใกล้ๆท่านอาจารย์สบายโยมก็จะได้อุ่นใจก็นี่ทำของหลวงพ่อไว้นี่ของหลวงพ่อไว้แล้วก็มีรูปนี้
ที่หลวงพ่อที่วัดนะครับสอนให้เราเดินจงกรมแบบนี้ คือเอามือจับกับเชือกแล้วก็หลับตาแล้วก็เดินจงกรมไปเรื่อยๆครั้งแรกดูเหมือนง่าย แต่พอเราหลับตาแล้วเดินจริงๆรู้สึกเลยว่าไม่มั่นใจ สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจได้ก็คือประสาทสัมผัสที่ปลายมือกับเชือกที่ถูไปกับมือไปเรื่อยๆกลัวอย่างเดียวแหละครับกลัวมันจะล้มความกลัวต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายกลัวจะมีงูกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง กลัวอย่างไม่น่าจะกลัว แต่เมื่อลืมตาขึ้นมา มันกลับไม่มีอะไรเลยครับที่ต้องกลัว
อนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวตน พอเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนจนชำนาญโอ้ทุกอย่างไม่มีตัวตนทั้งนั้นเลยพอไม่มีตัวตนตัวจิตเองก็ไม่มีตัวตนร่างกายก็ไม่มีตัวตนตาหูก็ไม่มีตัวตนสิ่งที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสก็ไม่มีตัวตนมีแต่เกิดดับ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 กูไม่เอาอะไรเลยโว้ยไม่เอาอะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้วโว้ยนี่ จิตไม่ยึดมั่นถือมั่นพอจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นขึ้นข้างบนแล้วนี่หินกลมๆเนี่ยนี่คือสุญญตาสุญญตาสุญญตาคือความว่างความว่างคำกรอนของท่านอาจารย์พุทธทาสว่าจงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น กินอาหารของความว่างอย่างพระกินตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีจงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น ไม่ต้องไปเอาดีไปไม่ต้องไปเอาไม่ดีไม่ทุกข์ก็แล้วกันทีนี้กินอาหารของความว่างทำงานก็ทำด้วยความว่างกินอาหารก็กินด้วยความว่าง จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนว่าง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 เอาไว้ว่างเอาไว้เนี่ย พอว่างว่างว่างเฮ้ยมันไม่มีเรานี่เว้ยมันไม่มีกูเว้ยนี่มันไม่มีกูเว้ยเนี่ยแต่ถ้าไม่มีกูไม่มีเรามันก็ไม่กลัวตายตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวแต่หัวทีฉะนั้นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหินกลมๆนี่คืออริยสัจสี่แล้วอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็สุญญตานี่เรื่องนี้จบแต่ว่ามันก็ยังไม่จบเพราะเราไม่ปฏิบัติ ต้องไปปฏิบัติก่อนนี่ญาติโยมมีตอนนี้แหละไอ้ที่ตรงนี้โดยย่อๆ